Exness ให้บริการโปรแกรมพาร์ทเนอร์แบบองค์รวม ที่มอบโอกาสให้พาร์ทเนอร์ได้สร้างธุรกิจที่มีความสำคัญและน่าเชื่อถือ ด้วยการทำงานกับ Exness พาร์ทเนอร์แนะนำลูกค้าใหม่แก่แบรนด์ Exness และรับผิดชอบการรักษาลูกค้าที่มีอยู่ เพื่อรับส่วนแบ่งรายได้จากกำไรของ Exness อย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ที่คุ้มค่าที่สุดของโปรแกรมพาร์ทเนอร์คือความสามารถในการรับส่วนแบ่งรายได้สูงสุด 40% จากกิจกรรมการซื้อขายของเทรดเดอร์ที่แนะนำ ตราบเท่าที่เทรดเดอร์เหล่านั้นยังคงเป็นลูกค้าที่มีการซื้อขายอยู่ คุณสามารถเป็นพาร์ทเนอร์ได้ โดยเพียงลงทะเบียนลูกค้ารายแรก ยิ่งลูกค้าที่ลงทะเบียนของคุณมีการซื้อขายมาก คุณก็จะยิ่งมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ง่ายๆเพียงเท่านี้ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เผยแพร่ลิงก์พาร์ทเนอร์ของคุณบนเว็บไซต์ บล็อก ช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ หรือโฆษณา ผู้ใช้คลิกที่ลิงก์ของคุณเพื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ Exness และทำการลงทะเบียนบัญชีเพื่อเป็นลูกค้า เมื่อลูกค้าของคุณเทรด ไม่ว่าลูกค้าจะได้รับกำไรหรือขาดทุน คุณก็จะได้รับรายได้จากการเทรดดังกล่าว คุณได้รับเงินโดยไม่จำเป็นต้องรอ เพราะคุณจะได้รับเงินรางวัลของพาร์ทเนอร์ทุก 24 ชั่วโมง Exness มีพาร์ทเนอร์ 3 ระดับ ขนาดค่าคอมมิชชั่นจะเพิ่มขึ้นตามแต่ละระดับ ระดับพาร์ทเนอร์จะขึ้นอยู่กับปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาของลูกค้าที่แนะนำ โดยทุกคนจะเริ่มจากการเป็นพาร์ทเนอร์ทั่วไป และได้รับค่าคอมมิชชั่น 20% ระดับถัดไปคือ Advanced Partner ที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่น 25% และระดับสูงสุดคือตัวแทนโบรกเกอร์หรือ IB ซึ่งจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 33 ถึง 40% IB ยังมีโอกาสเป็นตัวแทนระดับภูมิภาค RR และมีสำนักงานตัวแทนเป็นของตนเอง ซึ่งมีประโยชน์คือ ตัวแทนระดับภูมิภาคปัจจุบันจะได้รับลูกค้าที่ลงทะเบียนเพิ่มขึ้น มีความชอบด้วยกฎหมายมากขึ้น เนื่องจากเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการของ Exness และจัดสัมมนาของแบรนด์เพื่อรักษาและเพิ่มจำนวนลูกค้ามากขึ้น